สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import สำหรับวันนี้นะคะ เป็นเวลาจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ แต่เราก็ยังทำงานอยู่เพราะว่านี่เลยค่ะ New Cayenne Coupe นะคะ เข้ามาใหม่มาเติมเต็มสต็อกนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอกก็จะบอกกับทุกท่านว่า อยากขับ Cayenne Coupe ให้สุด ก็ต้องมาสะดุดที่รถของ AEY Auto Import เพราะอะไร เอาละค่ะเราไปชมกันเลยค่ะนะคะ เพราะอะไร เพราะอะไร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าอยากขับ Cayenne Facelift ให้สุดก็ต้องมาสะดุดที่รถ AEY Auto นะคะ เอาละค่ะเอาลงเลย เมื่อกี้รถเขาเข้ามาเรียกไม่ทันนะคะ เอาลงเลยละค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าเป็นสีพิเศษ นั่นคือสี Crayon นะคะ ภายในเบาะแดง แล้วออปชั่นท่วมท่วมท่วมยังไง เดี๋ยวเราตามมาชมกันนะคะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ อาจจะมืดไปนิดนึง ไฟมายังเดี๋ยวเอาจากตรงนี้ก็ได้เนาะ ตรงนี้มีไฟหน่อย เดี๋ยวให้รถสไลด์เข้าไปก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะก็ต้องบอกก่อนค่ะทุกท่านนะคะ หนึ่งเลยนะคะ รถเราเนี่ยนะคะก็ต้องพูดก่อนนะคะ ถูกผลิตมาจากประเทศจากทวีปยุโรปนะคะ ทั้งคันนะคะ งานเนี้ยบนะคะ ภายในเนี่ยสุดเก๋สุดชิคเลยนะคะ สุดเนี้ยบเลยนะคะ การผลิตต่างๆนะคะ และออปชั่นพูดเลยค่ะ ว่าสุดพิเศษและคันนี้ก็เป็นสีพิเศษนั่นคือ สี Crayon สียอดนิยมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขับไปตรงนี้นิดนึงค่ะ ให้เห็นแสงหน่อยอามา สวัสดีค่ะเพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะใครอยากเห็นรูปเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้นะคะ เอาละค่ะ เรามาชมกันก่อนเลยค่ะ มาค่ะมานะคะอ่ะเรามาดูข้างนอกก่อนนะคะว่าออปชั่นอะไรทำไมมันแบบอย่างที่เอ๋บอกว่าเฮ้ยทำไมมันออปชั่นมันเยอะมันแน่นนะคะ ก็ต้องพูดก่อนนะคะสำหรับ Cayenne เนี่ยอันดับแรกเลยนะคะที่เป็นตัวท็อปนะคะ นี่เลยค่ะคันนี้นะคะต้องพูดก่อนนะคะว่ามาด้วยชุดแต่งนะคะ Sport Package Design นะคะรอบคันนะคะ นี่ก็คือออปชันพิเศษนะคะสีค่ะเป็นสี Crayon นะคะนี่ก็คือออปชันพิเศษนะคะ3ค่ะนี่เลยค่ะแม็กนะคะเป็นลาย RS Spider นะคะ แม็กขอบ22ค่ะก็ต้องพูดก่อนค่ะว่าแน่นๆนะคะแล้วก็ตัวชุดแต่งนะคะเป็น black เป็นตัวชุดแต่งดำ
โลโก้ Black High Gloss
เนาะ Black High Gloss นะคะเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นโลโก้ตรงนี้สีดำนะคะกระจกข้างสีดำนะคะแล้วก็โครเมียมตรงนี้นะคะต่างๆนะคะก็จะเล่นเป็นสีดำหมดนะคะเป็น Black High Gloss นะคะนี่เลยค่ะ เอาละค่ะเมื่อครู่นี้ก็พูดไปแล้วนะเอาละค่ะเรามาดูข้างในนะคะ ข้างในนี่มาเปิดให้ดูแน่น ภายในเบาะแดง แต่ที่แสนแพงมันคือเครื่องเสียง Burmester ค่ะ เห็นไหมสุดอะก็ถึงบอกว่าอยากจะขับให้สุดก็มาสะดุดที่รถ AEY นะคะพร้อมโลโก้ไฟส่องนะคะ Porsche นะคะไฟ scuff plate Cayenne และคันนี้แม็กคอปไอ้ไม่ใช่ค่ะเก้าอี้เบาะไฟฟ้า 18 way นะคะแน่นไหมแน่นท่วมเลยนะคะและโลโก้ฝังหัวหมอนนะคะมีทั้งหมดทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนคนขับหรือที่วางมือนะคะพร้อมกับชุดแต่งนะคะเป็นตัว คาร์บอนแพ็กเกจนะคะเป็นทั้งแพ็คเลยค่ะเป็นคาร์บอนมาเลยนะคะทั้งแพ็คเลยค่ะและข้อสำคัญ คันนี้ มีเป็น Exhaust Mode ด้วยนะคะ Exhaust Mode ก็คือตัวปรับเสียงท่อนั่นเองนะคะทุกท่านออปชั่นแบบแน่นๆสุดทะลักนะคะใครสนใจพูดเลยค่ะว่าทักมาด่วนนะคะเราจัดรายการนะคะเหลือเพียงแค่ 6 คันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยด้วยราคาเริ่มต้นที่ 6,990,000 บาทนะคะสนใจทักมาได้ค่ะทุกท่านนะคะเอาละค่ะดูข้างในแล้วอ่ะลองชมนะคะภายในแผงต่างๆนะคะปรับเปลี่ยนใหม่นะคะสำหรับตัว facelift นะคะยกระดับนะคะ Taycan นะคะมาใส่ตรงนี้นะคะด้านข้างคนขับก็สามารถที่จะปรับเครื่องเสียงเองได้ด้วยนะคะเบาะ18 way ค่ะให้ดูตัวเบาะด้วยค่ะจะออกแบบเป็นเบาะแนวสปอร์ตนะคะถ้าเป็น18 way ค่ะ
แอร์ด้านหลังม่านไฟฟ้า
ฮะ
ม่านไฟ
แล้วก็จะมีเป็นม่านไฟฟ้า นะคะ Air 4 Zone
โลโก้
Safety Belt สีแดงด้วยนะคะ นอกจากเบาะสีแดงแล้วนะคะ ยังได้ Safety Belt สีแดงด้วยค่ะ จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเห็นไหมบอกแล้วนะคะว่าออปชั่นแน่นๆแล้วพูดเลยค่ะว่าจัดรายการนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงอาชมรอบคันไปด้วยนะคะ ประตูโดดจุ๊บ จัดรายการเหลือเพียงแค่ 6 คันเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปใส่ชุดแต่งอะไรเพิ่มเลยเฉพาะออปชั่นที่เห็นเนี่ย ถ้าตีมูลค่าเป็นเงินแล้วก็ล้านกว่าบาทแล้วนะคะ ทุกท่านนะและจัดรายการพิเศษนะคะ เพียงแค่ 6 คันเท่านั้นสำหรับราคาเริ่มต้นนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ทุกท่านมีเพียงไม่กี่คัน สีเคยอนสำหรับคันนี้ขายแล้ว แล้วก็มีเพิ่งมาถึงท่าเรืออีก 2 คันนะคะ สามารถที่จะสั่งจองไว้ได้เลย รับรถได้ทันทีนะคะ แล้วก็จะมีสีดำนะคะ สีดำเบาะแดงเหลือเพียงอีกแค่ 2 คันนะคะ แล้วก็มีเป็นตัว Lightweight นะคะสำหรับตัวเขาเรียกว่าจะขับ Cayenne ให้สุดก็นี่เลยค่ะ อยากจะให้สุดก็ไปที่รุ่น Lightweight นะคะ ก็บอกเลยตัว Lightweight นะคะ มีอีกเพียงแค่ 2 คันเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตัวสี ตัว Lightweight นะคะ จะเป็นสีออกสีเทาฟ้านะคะ ทุกท่านสนใจยังไงก็ทักมาค่ะ มีจำนวนจำกัด ย้ำ หมดแล้วหมดเลย แล้วหลายคนบอกว่านอกจากสีที่เอพูดไป จะเอาสีอื่นได้ไหม เดี๋ยวสั่งจองก็ได้ ไม่ได้นะคะ ถ้าสั่งจองใหม่ ราคานี้เราขายไม่ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ 025874666 086-668-1999 add Line @AEY Auto ค่ะ สนใจทักมานะคะ วันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกท่าน bye bye สวัสดีค่ะ ใครมาถามบ้าง เลิกงานแล้วเดินทางกลับดีๆนะคะ ยอดจัดได้เท่าไหร่เหรอคะ ตัวนี้จัดได้โอ้ได้เยอะอยู่นะประมาณ5ล้าน5ล้านกว่านะคะ รบกวนโทรมาสอบถามดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายนะคะ ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ 0866681999 ค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายคำนวณนะคะ ยอดผ่อนยอดไหลไปให้นะคะ ทุกท่านนะคะ อย่าลืมอยากขับ Cayenne ให้สุดมาสะดุดรถที่ AEY Auto Import หมดแล้วหมดเลยนะคะ บาย สวัสดีค่ะ